สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้า เช้ากับบ่าย วันที่สี่เดือนสิบสองปีหกแปดนะครับผม เมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็นรอบเช้า สามตัวบน สอง เก้า สี่ สองตัวล่าง สี่ เก้า นะ งวดที่แล้ว งวดเมื่อวานนี้ผมให้สี่นะ สี่กับสามฟันสี่ ฟันถูกอยู่นะ ถึงจะเข้าเป็นตัวกันนะ แต่ก็แต่ก็ยังฟันถูกนะ ฟันสี่เจาะสี่เก้านะ ตัวกัน บนล่างเลย <coughs> นะบนล่างเลยทุกคนออกมาเก้าสี่กับสี่เก้านะ เออตัวเลขก็มาแค่สองตัวเองเก้ากับสี่ มีสอง สองไปอยู่หลักร้อย สำหรับหุ้นนิเคอิบ่าย สี่หกแปดแล้วก็สองสาม อ่าผมให้หกกับห้านะฟันหกก็ฟันถูกอยู่นะแต่จอไม่มีเลย นะจอไม่เข้าเลยทุกคนนะ ไม่มีหกแปดเลยนะมีมีแค่หกเนาะ แปดไม่มี เข้าแค่เด่นหกนะ เน้นหกหนึ่งหกสองหกสามออกมาสองสาม เสียดายเนาะ เด่นก็มาอยู่ฟันก็ถูกอยู่ แต่จอไม่มานะจอไม่เข้าเลย มาลุ้นกันต่อละกันนะก็จะมาเริ่มจาก หุ้นดาวโจนส์ เอ้ยก็จะมาเริ่มจาก หุ้นนิเคอิเช้า หุ้นนิเคอิรอบเช้า ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับสองแน่นอนสองกับสาม สองกับสามนะครับก็จะมี สองเก้าสองศูนย์สองสี่ สามศูนย์สามเก้าสามสี่ ตัวกันนะครับสอง หก สามหก เอาสองละกันนะสองห้ากับสองเจ็ดนะ เน้นที่สอง เน้นที่สองฟันสองตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเนี่ยนะครับก็จะมี สองสี่สองศูนย์สองเก้าแล้วก็สามเก้า หุ้นนิเคอิเช้าเลขสองตัวจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัว สามตัวนี่ก็ยังไม่มาเลย ยังไม่เข้าเลย สามตัวเอาสองละกันสองเก้าศูนย์ สองเก้าสี่ สองเก้าหก สองศูนย์สี่ สองศูนย์หก แล้วก็สองสี่หก อ่ะหุ้นนิเคอิเช้านะครับ ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหุ้นนิเคอิบ่าย รอบบ่ายเนี่ย รอบบ่ายนี้ยากก่อน ยากก่อนรอบเช้าอีกนะรอบบ่ายเนี่ย ผมยังไม่เข้าเลยนะรอบบ่าย มาก็มาแค่ตัวเด่น รอบบ่ายนะครับวันนี้ ศูนย์นะ ศูนย์กับเก้าละกัน ศูนย์กับเก้านะครับ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สอง เก้าห้าเก้าหกตามด้วยเก้าสอง ตัวกัน ศูนย์สี่แล้วก็เอาศูนย์แปดเลยนะ ตัวฟันนะครับเป็นเลขศูนย์ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สองตามด้วยเก้าสอง หุ้นนิเคอิบ่ายเลขสองตัวก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัว สามตัวนะครับ ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าหกนะศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าสาม ศูนย์หก สอง ศูนย์หกสาม แล้วก็ศูนย์สองสามนะครับ ขอให้เข้านะรอบบ่ายนะ รอบบ่ายขอให้เข้าทุกรอบแหละรอบเช้าก็ขอให้มาเหมือนกันนะ ขอให้เข้าทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยวันเนี้ย ถ้าไม่ออกแปลกๆนะเมื่อวานนี้ก็ออกแปลกๆนะออกเก้าสี่กับเก้าสี่ ไม่รู้ว่าฟุกเข้าได้ยังไง เข้าบนล่างเลยเก้าสี่ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ